สวัสดีครับ ในคลิปล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ผมได้ลองพาทุกท่านนะครับ ใช้ App Script นะครับในการส่งข้อความจากตัว App Script นะครับมายังตัว Telegram Bot นะครับ ซึ่งได้ใช้โค้ดชุดนี้นะครับในการส่งข้อความนะฮะ ในคลิปนี้นะครับก็อยากจะมาพาทุกท่านนะครับ ลองใช้การส่งการแจ้งเตือนนะครับจาก Google Form นะครับไปยังตัว Telegram Bot ที่เราสร้างขึ้นเอาไว้แล้วนะครับ หากท่านยังไม่เคยได้ลองสร้างตัว Telegram Bot นะครับหรือยังไม่เคยส่งข้อความนะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปล่าสุดที่ผ่านมานี้ได้นะครับ ผมจะแปะลิงก์นะครับไว้ที่ description ใต้คลิปนะครับในการ บอกวิธีการออกโทเค็นบอกวิธีการไปนำ Chat ID นะครับมาใช้งานในการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ขั้นตอนนะครับในการสร้าง Google Form นะครับก็เหมือนเดิมเลยครับไปที่ Google Drive นะครับแล้วก็สามารถสร้าง Google Form ได้ตามปกตินะครับ หรือจะเข้าผ่านตัวหน้า Google Form เลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ฟอร์มเปล่ามา 1 ฟอร์มนะครับ ผมจะขอตั้งชื่อฟอร์มนี้ว่าเป็น แบบฟอร์ม ลงทะเบียนละกันนะครับตั้งชื่อเป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ในแบบฟอร์มลงทะเบียนนะครับ ผมจะมีคำถามนะครับ ก็คือให้ ผู้ลงทะเบียนนะครับ กรอกชื่อสกุลนะครับ ให้เป็นคำตอบสั้นๆนะครับ ก็ตรงนี้ให้เป็นจำเป็นนะครับ ต้องกรอก ก็จะเพิ่มคำถามเป็น ชื่อเล่นนะครับ แล้วก็อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาเป็น เบอร์โทรศัพท์ละกันนะครับเบอร์โทรศัพท์ นะครับ ตอนนี้เราก็จะได้แบบฟอร์มลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างกันสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มลงทะเบียนของเรานะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของการเขียน App Script นะครับ เพื่อให้ มีการส่งการแจ้งเตือนนะครับ หลังจากที่ผู้ใช้นะครับกรอกแบบฟอร์มมาแล้วนะครับ เราจะไปที่เมนู โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ จะอยู่ที่จุด 3 จุดมุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่โปรแกรมแก้ไขสคริปต์นะครับ ตัวสคริปต์นะครับก็จะถูกสร้างขึ้นมานะครับ โดยผูกไว้กับตัว Google Form นะครับ ตอนนี้จะเป็นโค้ดเริ่มต้นนะครับ ในส่วนของโค้ดในการส่งการแจ้งเตือนนะครับ ผมจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ทุกท่านสามารถมากดปุ่มรอนะครับ แล้วก็ สามารถ Copy โค้ดทั้งหมดนี้ได้เลยนะครับ หรือจะกดปุ่ม Ctrl A Ctrl C ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่เครื่องมือแก้ไขสคริปต์ของเรานะครับ ลบโค้ดเดิมออกให้หมดนะครับ แล้วก็วางโค้ดที่ผมแชร์ให้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ใส่ตัว Telegram Bot Token นะครับ กับ Chat ID นะครับ ซึ่งใครที่ยังไม่มีตรงนี้นะครับ สามารถย้อนกลับไปดูคลิป ที่ผมสอนในการออกโทเค็นกับ Chat ID ไว้ให้แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะขออนุญาตใช้ตัวโทเค็นเดิมนะครับ กับ Chat ID เดิมที่ใช้ในคลิปที่แล้วนะครับ จะ Copy Chat ID กับโทเค็นมาวางนะครับ จะขออนุญาตตั้งชื่อไฟล์สักนิดหนึ่งนะครับ ว่าเป็น Telegram Notify Form นะครับ เสร็จแล้วนะครับจะกดปุ่ม Save 1ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับเราจะไปที่ ปุ่มเรียกใช้นะครับ เพื่อทำการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ ในขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ เรามาก็จะให้ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ เราก็เลือกอีเมลนะครับ แล้วก็ ไปที่ขั้นสูงนะครับ แล้วก็ไปที่ send Telegram Notify Form ไม่ปลอดภัยตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็กดอนุญาตครับ พอเสร็จแล้วนะครับ อ๋อโอเค อันนี้มันจะมีการเรียก response นะครับ จากฟอร์มเวลาเรากด submit นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปที่ตัว trigger นะครับ ไปที่ตัว trigger เพื่อให้มันเราจะสร้าง trigger นะครับ เพื่อให้มันเรียกใช้ฟังก์ชันตัว send Telegram notify form นะครับ แหล่งที่มาของกิจกรรมเนี่ยให้เป็นจากฟอร์มนะครับ แล้วก็ประเภทเหตุการณ์ตรงนี้นะครับ ให้เป็นเมื่อส่งฟอร์มนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะให้เราตรวจสอบสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมกดปุ่ม allow ได้เลยครับ เมื่อสร้าง trigger เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาทดสอบนะครับ ส่งฟอร์มดูสักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ จะกรอกชื่อนามสกุลนะครับ เป็นนาย กอเอ๋ย กอไก่ ชื่อเล่นชื่อไก่นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0812345678 เดี๋ยวเราจะทดสอบกดส่งฟอร์มนะครับ พอกดส่งฟอร์มเรียบร้อยนะครับ มันก็จะมี การแจ้งเตือนนะครับ มาที่ Telegram นะครับว่ามีการตอบกลับแบบฟอร์มใหม่นะครับ ชื่อสกุลก็คือจะเป็นนายกอเอ๋ยกอไก่ ชื่อเล่นไก่นะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ 0812345678 นะครับ เดี๋ยวทดสอบดูอีกสักหนึ่ง การตอบกลับนะครับ จะทดลองเป็น นายขอไข่ นายเล้านะครับ ชื่อเล่นชื่อไข่ ครับ เบอร์โทรศัพท์ 088 7 654321 นะครับ พอกดส่งฟอร์มนะครับ พอบันทึกฟอร์มเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีการตอบกลับแบบฟอร์มขึ้นมานะครับใน Telegram แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแนวทางนะครับ ตัวอย่างในการส่งการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีการบันทึกข้อมูลผ่าน Google Form นะครับ แล้วส่งการแจ้งเตือนมายังตัว Telegram Bot ของเรานะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าอยากจะแลกเปลี่ยนเพิ่มเติมกันนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์นะครับไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ